ต้องบอกว่ากลับมาระเบิดความมันกันอีกครั้งครับกับคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink Encore ณ สนามราชมังคลาในวันเสาร์และวันอาทิตย์ 27-28 พฤษภาคม 2566 นี้ครับเพิ่งผ่านพ้นคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink ไปไม่นาน ทางเพจ BLACKPINK ก็ออกมาประกาศคอนเสิร์ตครั้งใหม่อย่างต่อเนื่องเลยครับว่าใช้ชื่อคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink Encore งานนี้ทำเอาสาวก Blink ชาวไทยตื่นเต้นกันไม่ไหว เพราะเป็นคอนเสิร์ตทัวร์ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ K-pop Girl Group ของสี่สาว BLACKPINK นำโดยคนนี้ครับลิซ่าลลิสามโนบาล ศิลปินระดับโลกที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยกันไปแล้ว สำหรับคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink Encore ครั้งนี้ครับจะมีการจัดขึ้นในวันที่ 27 และวันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคม 2566 ณ สนามกีฬาแห่งชาติราชมังคลา พร้อมกันนี้ครับจะเปิดจำหน่ายบัตร Blink Membership Presale วันที่ 4 มีนาคม เวลา 10 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาและจะจำหน่ายบัตรทั่วไปครับในวันที่ 5 มีนาคม 2566 ตั้งแต่ 10 นาฬิกาเป็นต้นไป งานนี้ครับเรามารู้จักที่มาที่ไปของคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink กันก่อนดีกว่าว่ามีความน่าสนใจตรงไหนบ้าง World Tour Born Pink นั้นเป็นทัวร์คอนเสิร์ตที่จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนการโปรโมทอัลบั้ม Born Pink อัลบั้มเต็มชุดที่ 2 ของวง BLACKPINK ที่ปล่อยออกมาให้ฟังกันเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2565 โดยก่อนหน้านี้เปิดประเดิมคอนเสิร์ต 2 รอบที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้เป็นที่แรก เมื่อช่วงกลางเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ตามมาด้วยการทัวร์คอนเสิร์ตในแถบอเมริกาเหนือและยุโรปที่เพิ่งสิ้นสุดไปเมื่อกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมา และในปีต่อมาครับพ.ศ. 2566 BLACKPINK นั้นก็เริ่มกลับมาทัวร์คอนเสิร์ต World Tour Born Pink ในแถบเอเชียกันอีกครั้ง โดยเปิดประเดิมประเทศไทยบ้านเกิดของลิซ่าเป็นที่แรก เมื่อวันที่ 7-8 มกราคมที่ผ่านมา และตามมาด้วยซาอุดิอาระเบีย มาเลเซีย ไต้หวัน สิงคโปร์ ฮ่องกง สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อินโดนีเซีย และตบท้ายด้วยฟิลิปปินส์ คอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink Bangkok ได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่เล็งเห็นว่าการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ จะมีส่วนสำคัญในการสร้างภาพลักษณ์ให้ดีแก่ประเทศไทยในด้านการเป็น Music Destination โดยใช้หลัก Music Destination Marketing เพื่อสร้างรายได้หมุนเวียนให้แก่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศไทย งานนี้แฟนๆชาวไทยนะครับ เตรียมตัวกันให้พร้อมกับคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink Encore กันได้เลยจ้า มาต่อกันที่ข่าวนี้แล้วครับ เรายังอยู่กันที่ฟากฝั่งของเกาหลีใต้ครับพี่ลิซ่าประเมินผลงานน้องแพร-แคนนี่ ฟังแล้วใจฟูสาวไทยน่ารักมากๆ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สุดน่ารักของสามสาวไทยในตึกดำ YG Entertainment เมื่อล่าสุดนั้นครับต้นสังกัดก็ได้ปล่อยคลิปแนะนำตัวชิกิต้า สาวน้อยวัยเพียง 13 ปีเท่านั้น หรือที่แฟนๆเรียกติดปากกันคือน้องแคนนี่ สมาชิกสาวไทยคนที่ 2 ของ babymonster ซึ่งมีบางช่วงบางตอนนั้นได้เผยคำสัมภาษณ์ของน้องแคนนี่ ที่ได้พูดถึงศิลปินร่วมค่ายอย่างพี่ลิซ่าBLACKPINK พี่ลิซ่าเป็นไอดอลของหนูค่ะ และเป็นแรงบันดาลใจให้หนูอยากเป็นศิลปิน และหนูก็บอกคุณแม่ตลอดว่าหนูอยากเป็นเหมือนพี่ลิซ่า แต่สุดท้ายที่อยากบอกมากที่สุดคือสรังเฮโย ทางนี้ครับจากที่ลิซ่าได้เป็น performance ของน้องแคนนี่และแพรภริตา ก็ได้ให้คำแนะนำอย่างเป็นกันเองว่า ต้องมั่นใจว่าจะมองไปทางไหน เช่นอย่างมองไปที่center camera ก็ต้องโฟกัสไปเลย อาจจะเขินหรือไม่กล้า แต่เราต้อง shine คือพวกเราต้อง shine ที่สุดค่ะลิซ่า BLACKPINK แนะนำน้องๆครับ ต้องบอกว่าพี่ใหญ่แห่งค่าย YG อย่างสาวลิซ่า BLACKPINK นั้น ให้คำแนะนำน้องๆได้ดีเป็นอย่างมาก